สวัสดีค่ะคุณเป็นซีทั่วไทยทั่วโลก
ตลาดสด
วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านมาเดิน ตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะ ตลาดนัดกรีนมอลล์ตลาดสินค้า อาหารของป่าเพื่อสุขภาพนะคะ เราเดินเข้ามาเราเข้าฝั่งนี้นะคะทุกคน นี่ก็หน้าร้านก็จะเป็นร้านน้ำพริกแล้วก็ผักนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ เราเข้าฝั่งโซนที่เหนือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างวันนี้น่าทานกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ที่เราเดินเข้ามาก็จะเป็นเนี่ยของอาหารของป่าเป็นของพื้นบ้าน และที่เราเห็นแดงๆนะอะไรกันนะโอเคอ๋ออันนี้ดอกแคอะไรคะ
ดอกแคแดงครับ
แคแดงถุงเท่าไหร่คะนี่
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาทเหรอคะ
ออร์แกนิกของแท้
โอเคนะคะ
พี่เลือกเลยครับ
ถุงละสิบบาทนะคะ
ตัวผม
ดอกแคแดงถุงละสิบบาท
ดอกแคแดงถุงละสิบบาทเอาไปแกงส้ม
ลวกแจ่วก็ได้
เอาไปลวกจิ้มก็ได้ครับ
ดอกแคแดงถุงละสิบบาทนะทุกคน เราเพิ่งมาเองเดี๋ยวเราเดินก่อนจะเหลือถึงเราไหมเนี่ย เมื่อวานเราปรุงผักไว้เป็นฟักทองด้วย แต่เราอยากได้ดอกแคเนี่ยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ดูก่อนนะเพื่อนซีไปสนใจแล้วดอกแคแดงนี่แค่แคบ้านนะคะถุงละสิบบาทนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะโอเคนะคะนี่อาหารป่า
ข้าวหลามทัศศิลาค่ะ
ข้าวหลามท่าศิลา อันนี้เป็นปลา
มีสีขาวสีดำนะคะ
ปลานะคะทุกคน
อันนี้ขายยังไง
อันนี้ยี่สิบ
ก่อนเพื่อสองกิโลมั้ง
ปลาถุงเท่าไหร่เหลือแม่
มาห้าสิบบาทนะจ๊ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
สองถุงนี้สามสิบได้ไหม
ไม่ได้เลยจ้าใส่เยอะเลยค่ะ
สามถุงสามสองถุงสามสิบเนาะ
ไม่ได้ใส่เยอะเลยค่ะ
ไม่ได้ อ่ะใส่ถุงให้หน่อย
ข้าวหลามทัศศิลาค่ะ มีข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ ดูก่อนนะคะ
มะนาวขายยังไงเนี่ย
อันนี้เป็นผักบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีผักอะไรบ้างบ้างคะ
มีกวางตุ้งมี
อืมมีผักกันตรงด้วย โอ้ ผักป่า
ก้านตุง
กันตรงนะคะ
ขายยังไง
เนี่ย อันนี้กำละสิบเหรอ
นะกำละสิบจ้า
ผักอินทรีย์นะคะ ทุกคนนี่ฝั่งนี้นะคะ เราไปดูก่อนนะคะ
บ้านจ้า อันนี้จ้าขออินทรีย์จ้า
อันนั้นผักขมเหรอ
กับผม
อืม อันนี้เป็นกำเท่าไหร่
ยี่สิบจ้า
กำยี่สิบนะเพื่อน ยี่สิบนะคะ
ตลาด ทำหนังยาย จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้วันนี้มีผักโขมมา
จ้า
อ๋อ
ผักการตรงจ้า
ดีค่ะ มาทักทายกัน
ขายแล้วค่ะ
มีผักค่ะ มีแต่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ นะคะ
ร้อน
อากาศมันร้อนไม่ขึ้นเนาะอืม เมื่อวานจะซื้อคะน้าไว้อยู่แต่ยังไม่ได้ผัดไงเออจังเลยนี่นะคะเพื่อนก็จะมีผัก
มีแต่ยอดบรอกโคลีเลยไม่มีคะน้าค่ะ
มอกโคลี่ เอ่อมียอดมอกโคลี่นะคะ
พ่อซื้ออะไรคะ
อ่า
ยอดเลยจ้า
นี่นะคะ
ปลาไปต้มไหมพ่อ
ไปเลยนะ ปลานะคะทุกคนปลาถุงเท่าไหร่ละวันนี้
ถุงห้าสิบค่ะถุงละร้อยกว่าก็มีค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
ตัวใหญ่
อืม ปลาตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนะสี่
ปลาห้วยค่ะ
ปลาห้วยนะคะ นี่ปลาห้วย
อะไรล่ะ
โอเค
หนึ่งนะ
นี่ละเตาเดิม ผักนี้เปรี้ยวไหมครับพ่อ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเหลียงเนี่ยอร่อยที่สุดผัดใส่กุ้งใส่อะไรก็ได้
เหลียงเหรอ ผักอ๋อเอาไปผัดเหรอคะพ่ออ๋อ
ผัดครับผมแกงก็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 จิ้มก็ได้
ผัดเหลียง
กินก็ได้
แม่เอามาจากไหนคะ
จ้าก็จากใต้
ปากใต้จากใต้
อืมกำเท่าไหร่คะนี่
โอ้ยชอบประจำ
กำละยี่สิบบาทผักเหลียงนะคะเพื่อน อันนี้ผักเหลียงที่แกงคือที่เขาแกง
ครับ
แกงเหลียงผัดเหลียง
ผัดไม่ต้องผัดนานหรอกผัด
ร้านอาหาร
ร้านอาหารที่ชื่อดังเลยผัดเหลียงนี่เอาภาคใต้
อ๋อ อ๋อละค่ะใช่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 
แป๊บเดียวเออลงไปเราก็กินกันนั่นแหละใครเข้าก็สั่ง
บ้านเราไม่รู้ อืมอันนี้ผัดใส่ไข่นะทุกคน
เอามัดเดียว
โอเค ผัดเดียวนะคะ
เอาเลยจ้ะ
นี่ผักสุขภาพนะคะทุกคน โอเค
อะไรอะ
นี่นะคะ เห็นไหมคะ อาหารน่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็หัวหมูต้มจิ้มนะคะจานละห้าสิบบาท เดี๋ยวเราดูผักป่านะคะทุกคนอืมผักน่าทานมากเลยอืม
ครับยี่สิบบาท
ค่ะนี่คือตลาดฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ขายอาหารและผัก คนเยอะนะคะ ช่วงวันอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์ ตลาดนัดกรีนมอนะคะ ก็จะเปิดทุกวันอาทิตย์ หน้ามอราชมงคลหรือว่า ข้างวัดป่าโยธประสิทธิ์นะคะ หน้าวัดป่าโยธประสิทธิ์นะคะนี่ฝั่งนี้แรงช้าๆหน่อยนะทุกคน มีอาหารหลากหลายมากมายนะคะ จัดจำหน่ายพร้อมผักป่านะคะ มากมายเลยนะคะ อาหารแต่ละอย่างล้วนน่าน่าทานนะคะเพื่อนน่าทานนะคะเป็นขนมจีน ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะบางอย่างน่าทานเลยนะเพื่อนอืม เดี๋ยวเราจะไปดูว่าปลาวันนี้มีปลาตัวใหญ่มาไหม มีน้ำพริกนะ
สวัสดีครับน้ำพริกแม่บุญมาจ้านี่ดูซิน้ำพริกมีหลากหลายเมนูเลยน้ำพริกของเราอร่อยน้ำพริกของดีเมืองสุรินทร์จ้าโครงการของผู้ว่าคั่วเตาถ่าน
สวัสดีค่ะ ค่ะน้ำพริกแม่บุญมา อือหือ อ่าว่าต่อ
เป็นของดีเมืองสุรินทร์นะน้ำพริกแม่บุญมาใครอยากอ่ากินน้ำพริกหรืออยากทานหรืออยากซื้อไปฝากญาติพี่น้องได้นะ
ค่ะ อันนี้น้ำพริกแม่บุญมาเมืองสุรินทร์
น้ำพริกของเราจากของดีเมืองสุรินทร์จากตลาดเขียวอำเภอตินอ้อไอกรีนมอ
ค่ะ
ครับ
สามกระปุกห้าสิบบาท
สามกระปุกห้าสิบจ้าลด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 ได้สิบบาทนะจ๊ะ
สนใจโทรได้นะคะ อ๋อค่ะ
ครับ
สนใจโทร 0 8 1 7 4 4 6 3 8 6 0 8 1 7
ครับ
อันอันนี้เป็นตำกบครับ
4 4 6 3 8
อันนี้เป็นยองปลา
อ่า
สามกระปุกห้าสิบบาทนะเพื่อน
อันนี้ตำกบ อันนี้ตำไก่บ้านครับ อันนี้ตำไข่มดแดงจ้ะ
น่าสนใจมีตำกบมีตำไก่บ้านมีคั่วเตาถ่าน
เออ จ้าน้ำพริกของเรามีหลายเมนูจ้า
น่าทานนะเพื่อน
เกือบสามสิบรายการ
อันนี้อะไรคะนี่
อันนั้นเป็นปลาทูสดเผ็ดครับ
เอาอันนี้หนึ่ง
เพื่อเตาถ่านนะจ๊ะ น้ำพริกของเราไม่ใส่สารกันบูดจ้า
แล้วไปเครื่องแห้ง
นี่เมื่อกี้พี่เอานะ
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อนะคะนี่น้ำพริกแม่บุญมา
ขายดีมากเลยจ้า
อร่อยแซ่บ
นี่เป็นปลาทูวัดเห็ดนะครับ
ผักขมฝนตกผักชะอมผลไม้ครอบครัวแล้วก็มีปลายักษ์นะเพื่อนนี่ตัวใหญ่มาก
ไข่จ้า
ไข่นะคะ
นี่ปลาบึก
ไข่ด้วยเห็นไหมไข่
ค่ะ
กิโลเท่าไหร่คะบึกโลร้อยห้าสิบนะคะเพื่อนนี่ก็จะเป็นปลายี่สก
ปลาบ้าค่ะ
มันฟรีอันนี้ปลาบ้า อืม มันจะเป็นทำไมเขาถึงเรียกปลาบ้าเนาะ
มันแต่มันจะต่างกัน
อ๋อ
ใช่มันมีหลายอย่างนะลักษณะทางภูมิไอ้นอกเขาอะ
อืม อืม
ต้องเปิด Google ดูค่ะ
ปลาบ้า อันนี้นี่นี่คือปลาบ้านะคะทุกคน และก็อันนี้คือปลาชะโด
ค่ะ
ปลานี้ปลาห้วยนะคะพี่
ดีจ้า
ปลาห้วยสวย
จ้า
เราพามาชมปลานะคะอันนี้ก็จะอาหารปลาต่อนะคะ
ปลาหมึกค่ะ
ปลาบึก
ปลาดุก
นี่นี่ปลากายนี่ปลาหมึกค่ะสวายไม่ใหญ่ค่ะนี่ค่ะนั่นนั่นเรียกปลาค่ะที่ไหนร้อยสิบจ้านี่เป็นเนื้อแล้วค่ะช่วงคูด้วยค่ะพี่จะเอาตัดใหม่ก็ได้ตัดใหม่
กระท้อนนะคะผลไม้นะคะมีกระบอกอืมมีอันนี้เราจะถ่ายของของป่าวันนี้นะคะ
มันจะมีไซส์
เราเดินต่อนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันอะโวคาโดนะ หมกกบกบยัดไส้ อาหารเรื่องชื่อของอำเภอปราสาทนะ กบยัดไส้นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นฝั่งของหวานนะคะทุกคน ชุดรวมหนึ่งผักเพื่อคุณภาพ ชุดละยี่สิบบาท
สามห้าจ้ะ
น่าทานมากเลย
เอาเอาน้ำ
เป็นชุดเนี่ย
สามห้าสี่สิบห้าจ้ะ
ขายของเพื่อสุขภาพนะคะ
อันนี้ของแม่
เนี่ยร้านเขามีน้ำฟักทองมีน้ำรางจืด น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ ชุดละสิบบาทข้าวกล้องงอกธัญพืชยี่สิบห้าบาทโอ้โหเราเพิ่งเห็นนะเดี๋ยวเราดูก่อนนะโอ้น่าทานมากเลยอาหารสุขภาพนะคะทุกคนขอดูหน่อยนะคะอ๋อเป็นข้าวปลาสีนี่นะคะเพื่อนโอเคธัญพืชนะคะเนี่ยอาหารออร์แกนิกนะเพื่อนเดินไปต่อนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคนะคะ โดนัทกุ้งชีสผลไม้ เนี่ยของป่าก็จะมีนะเพื่อนมาทุกรอบเลย เราก็จะเจอเสาวรสมียอดมะขามนะคะ น้ำเสาวรสมีข้าวกล้องอาหารสุขภาพ แล้วก็มีเนี่ย อะไรนะมะอึด แล้วก็
มีมะอึมีมะม่วงหาว
มะม่วงเหงามะนาวโอ
มีอัญชัน
อันชันก็จะคือพูดไปมันก็สะดุดไงคะ
มันก็สนุกดีมันก็เพลินดีครับ
มันดุด มันสะดุดก็คือมัน
สะดุด
จะติดเนี่ย
สะดุดตรงมีมะอึก
เออใช่
มียอดมะขามนี่แหละ ไม่มีใครเก็บหรอกยอดมะขามนะ
ที่ขายยังไงคะเนี่ย
นะอันไหนครับมะขามสิบบาทสิบบาทอ่อนๆไปต้มไก่บ้านต้มปลา
อ๋อแล้วคะ พวกนี้ก็สิบบาทเหรอคะ
อันไหนฮะสิบบาทหมดเลยครับมีอันนี้แหละแปดสิบนี่สี่สิบพวกนี้สิบบาทหมดเลย
เนี่ย โอ้แล้วค่ะ อันนี้แปด โอเคข้าวกล้องขายโลเท่าไหร่คะน่ะ
ข้าวกล้องอะกล้องธรรมดาสี่สิบถ้ากล้องน้ำนมห้าสิบห้า
อ๋อเหรอคะแล้วแล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ไรเบอรี่ไรเบอรี่ห้าสิบห้าถ้าข้าวเหนียวดำหกสิบ
อ๋อ อืมอืมนะคะ ก็
ครับ
มาได้นะคะ เลือกอยู่ฝั่งทิศเหนือนะคะ
ครับอ่ามาเลือกได้เลยครับ มีทุกอย่างเลยครับน้ำผึ้งก็มี
มาทุกอาทิตย์นะพี่เนาะ
ใช่ครับ มาทุกอาทิตย์ครับ
ไม่มี นี่หน้าตาพ่อค้านะคะ
มาทุกอาทิตย์
โอเค อ่าขอบคุณมากนะคะโอเคค่ะ
ครับครับขอบคุณครับครับกดไว้เฉยแต่ไม่ได้โทร
อันนี้ลูกผูแม่ขายผัก วันนี้
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทักทายอีกนะคะ
แม่ปลูกลูกขายค่ะย้ายฝั่งค่ะ
ย้ายฝั่งนะคะ
ย้ายฝั่ง
เหลือผักอะไรบ้างมีแตงโมแตงโมอะไร
กับมีผักชีแตงโมปลอดสารค่ะแดงกับเหลือง
ตอตอแตะแตะถุงเท่าไหร่คะนี่
ปลอดสารไงคะก็เลยเป๊ะๆก็เลยเป๊ะ อันนี้กี่บาท
ถุงเท่าไหร่ละคะป๊อปอ
จ๋าอันนี้ยี่สิบค่ะแม่
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบเหรอ
ไออันนี้ห้าสิบจ้าปลอดสารนี่เนี่ยค่ะเนื้อเนื้อเนื้อ
ห้าสิบบาท อ๋อ
ปลอดสารเขาจะไม่ค่อยลูกใหญ่นะคะค่ะ จะมีเหลืองกับแดงจ้ะ
อ๋อ
อันนี้กี่บาท อ่า อันนี้ห้าสิบค่ะเจ๊อันนี้ยี่สิบยี่สิบจ้ะ
มีมะเขือเทศเหมือนเดิมนะคะ
เจ๊จะเอาตัวนี้เลยค่ะ จ้ะมะเขือเทศจะจะออกน้อยช่วงนี้ค่ะ
อืมมอคคอรี่เธอเท่าไหร่
ตัวไหนคะ ตัวนี้เลือกเลือกได้ค่ะห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวแม่ค้ายุ่งอยู่นะ
ตัวไหนคะแม่
อันนี้น่ะ
มัคคารีขีดแปดบาทค่ะ
กิโลละแปดบาท
ค่ะกิโลแปดบาทได้เลยค่ะ
โอเค
สแกนค่ะอันนี้ของเจ้เนาะ ค่ะ ของเจ้เป็นเจ็ดสิบค่ะ
เอาผักเพื่อสุขภาพนะคะ ตรงนี้ก็จะขายดีนะ
พอดีว่าแม่ค้ามันล็อก
เพราะว่ามอคคอรี่เขาจะ อันนี้ผักสุขภาพมีสแกน QR code ได้นะคะ
จ้า จ้า
ตรงนี้
จ้า เจ้าเดิมค่ะรัตนบุรีส่งเข้าประกวดแม่ปลูกลูกขายจ้ะ
เจ้าเดิมรัตนะ
ฉันทพิชยาเนื้อสะอาด
เออน่ารักมากค่ะถ้าไม่ชอบผักเลยชอบหมูทอดก็มีนะคะ ทุกคนนี่ทุกร้านเขาก็จะมีสแกน QR code นะคะ เนี่ย ร้านชินใจหมูแดดเดียว
ชินโจชินโจค่ะพี่
ชินโจ โอ้ยตายแล้วแม่ขาใช่ร้านชินโจค่ะ โอ้ยตายแล้วตายชินใจไง เออ
อุ้ยเนาะ
ร้านชินโจนะคะ น่ารักมากเลย เนี่ย ร้านชินโจหมูแดดเดียวนะคะ เอ๊ะพี่เห็นขายอยู่ตลาดเขียวด้วยใช่ไหม
ค่ะค่ะมีสองตลาดค่ะ
ขายตลาดเขียวแล้วก็ตลาดกรีนมอลนะคะ โอเค
มีเจ้าเดียว
เขาเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดนะทุกคนเนี่ย
น้ำจิ้มข้าวคั่ว
มีข้างเคียงด้วยผักนะน้ำพริกข้าวคั่ว
น้ำจิ้มข้าวคั่ว
โอ้โหรสแซ่บเลยนะคะนะทอดให้เห็นเห็นอย่างนี้เลย โอเค คือสิห่อนคักเลย โอเคนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปต่อนะทุกคนค่ะเพื่อน FC เราก็เจาะอาหารได้เพียงครึ่งนะคะ ในตลาดเพราะว่าตลาดใหญ่มากนะคะ ก็จะเจาะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน มีลูกว่า เนี่ย อาหารป่า ป่าแบบป่าป่าเลยนะทุกคนยกมาเลยนะยกมาทั้งป่าเลย โอเคอ่ะเราว่าอยากจะทำเป็นสองคลิปแต่ก็คงคงไม่ทำนะตอนนี้แหละเอาคลิปเดียวก็พอละเชียร์สุขภาพอันนี้ก็กุ้งทอดกล้วยทอดของเจ้าเก่าตลาดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ก็ขายตลาดวีรวัฒน์แล้วก็ตลาดเขียวและตลาดกรีนมอลนะคะ วันนี้เราเดินได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าตลาดใหญ่มากนะเพื่อนอาหารทุกอย่างน่าทานมากเลย เราก็จะขอจบคลิปนะเพื่อน เพราะว่าเดินยาวไปนะก็จะไม่ดีเท่าไหร่ก็พาชมบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอลวันนี้ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านจะถูกใจในเมนูเด็ดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะต่อเป็น EP ที่สองนะ ฝั่งที่ใต้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับ EP นี้เราก็คงจะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปของเรา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหันษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ ๆ ต่อๆไปนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับที่นี่ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ